กราบสวัสดีพบพ้อกับจิมมี่อีกแล้วพี่น้อง พบพ้อกับจิมมี่ชวนชิมพี่น้อง มื้อนี้หลังปีใหม่เนาะ กราบสวัสดีต้อนรับปีใหม่อีกเนาะพี่น้อง ปี 69 เนาะ ปีนี้ก็จะขยันทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องชม พี่น้องติดตามนำกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นตำบักหุ่งครกแรกของปีที่ตำกินเองพี่น้อง แล้วเมนูเฮาบ่ได้มีเพียงเท่านี้ มีปลาส้ม มีปลาส้มแผ่น ครับ แล้วก็มีคั่วหนูนา พี่น้อง คั่วหนูนา ฮ้อน คั่วหนูนาเนาะ เลิศ เมนูนี้ก็แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง คือเก่านี่ มาค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลามากินนำกันพี่น้อง อย่าติอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มาช้าแต่ก็มานะ ปีนี้รถติดกลับบ้านเนาะ กลับบ้านก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหยังดอกพี่น้อง มันหลายคนมันอ่อนอัว มาค่ะ กินตำบักหุ่ง มื้อนี้กินแบบบ่เผ็ด พระอมมันก็กอดปีใหม่ แซ่บฮะ แช่ตู้เย็นไว้ ผักกาดดอก สุดยอด กลับบ้านปีใหม่ เอาปูมา ปู ไปขุดปู ตายแดดเบิด เหม็นเน่าว่าซั่นพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ เอามาแบบสดๆ บ่คิดว่ามันจะ รถจะติด ออกจากบ้าน 9 โมง มาถึงนี่เกือบ 7 โมงกว่า เกือบ 24 ชั่วโมงพี่น้อง คือเบิ่งเอารถติดปานใด ขั่วหนู อร่อยมาก ปลาส้มแผ่น แผ่นละ 20 บาท ครับ กินดิบๆ เลย ไปเฮ็ดงานบ่ได้กินข้าวเที่ยง ก็เลยกลับมากินที่บ้านเนาะ หิว เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวค่อยไปออกกำลังกาย ขั่วหนูจ้ะ บ่ได้หยังมากินฝากพี่น้องเลย กลับบ้าน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยากหลาย พาหมู่เมือนำ หลายอย่างพี่น้อง มันยาก มันอ่อนอัว ของฝากจากทางภาคเหนือเนาะ กะหล่ำปลีกับถั่ว จ้ำกรอบๆ กรอบฮะ ช่องพี่ฮาคนเมียงเนาะ พี่ฮาคนเมียง เนาะ อ้ายซ้าย อยู่เชียงราย เอาบักถั่วกับกะหล่ำปีมาฝาก ของปลูกเองของที่บ้าน อันนี้ก็เป็น นี่ อันนี้ก็เป็นฝีมือพี่ฮาคนเมียงเด้ พี่น้องลองไปติดตามเพิ่นเบิ่งเด้อ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บเด้ พี่ฮาคนเมียงเนี่ย นี่ อันนี้ก็เพิ่นเฮ็ดหมู่บ้าน ไปเบิ่งคลิปทำอาหารของเพิ่นได้เนาะ ฝากช่องพี่ฮาคนเมียงอีกหนึ่งช่องนะพี่น้อง ไปติดตามเพิ่นนะ ครับ กินข้าวแซ่บปานนี้บ่ให้อ้วนให้พีเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ยังไม่ว่าแซ่บครับ ทุกอย่างแซ่บ แซ่บทุกอย่างเลย ขวดนี้ 10 บาท ตัวบักใหญ่แฮงอยู่ขนาดมาหมดมาก สุดยอด ครับ อยู่ดีสำบายพี่น้อง ปีใหม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามจิมมี่ชวนชิมนำเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ